ประโยชน์อีกข้อหนึ่งของการทำสมาธินะคะ คือนอนหลับสบายค่ะ การทำสมาธิทำให้จิตใจเราสงบ เมื่อถึงเวลานอน จิตใจเราจะไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดถึงเรื่องอะไร ก็จะทำให้เรานอนหลับได้เร็วและสบายยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ คือเมื่อเวลาสิ้นลมจะพบทางดี เมื่อเวลาสิ้นลม ถ้าจิตใจเรามีความสงบ เราก็จะพาทำให้เราไปในที่ที่สงบค่ะ
จะขอพูดประโยชน์ข้อต่อมาของการทำสมาธินะคะ การทำสมาธิจะทำให้เรามีสติปัญญาในทางที่ดีขึ้น รวมไปถึงมีความรอบคอบในการเรียนการทำงาน ซึ่งจะทำให้งานสิ่งต่างๆนั้น สามารถประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ทราบกันไปแล้วนะคะถึงประโยชน์หลายข้อนะคะเกี่ยวกับการนั่งสมาธินะคะ ข้อต่อไปนะคะการนั่งสมาธิเนี่ยช่วยทำให้ความเครียดที่เรามีอยู่ในใจหรือว่ามีอยู่ในหัวเนี่ยผ่อนคลายลงนะคะเพราะว่าเกิดเลยก็คือความเครียดเนี่ยทำให้จิตใจของเราอ่ะ หม่นหมองแต่ถ้าเราอ่ะนั่งสมาธิจิตใจของเราจะก็จะผ่องใสขึ้นเราก็จะมีความสุขขึ้นต่อไปนะคะความเครียดเนี่ยถ้าเรามีความเครียดก็จะส่งผลไปต่อถึงทำให้เราอ่ะมีโรคถ้าเรามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะการสมาธิเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันอ่ะสมมุตินะคะ มีบุคคลหนึ่งเป็นโรคไมเกรนนะคะไมเกรนก็คือโรคที่เกิดจากความเครียดค่ะถ้าเรานั่งสมาธินะคะ ไมเกรนก็จะบรรเทาลงนะคะส่วนตัวดิฉันนะดิฉันก็เป็นโรคไมเกรนเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะปกติดิฉันต้องกินยาแต่ว่าวันนี้ดิฉันได้นั่งสมาธิหลายๆรอบดิฉันรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะการนั่งสมาธิเนี่ยทำให้ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็บรรเทาขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการเจริญวาสนาบารมีทำบุญให้เป็นกุศล ก่อนหน้านี้แล้วส่วนตัวหนูเองนะคะยังไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยนั่งสมาธิเดินจงกรมทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะคะ เมื่อได้มาทำที่วัดธรรมมงคลที่นี่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าจิตใจสงบเป็นบริสุทธิ์ขึ้นแล้วก็มีความสุข ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็เป็นแค่ประโยชน์เบื้องต้นของการทำสมาธิค่ะ
こんばんは。私たちはเบญจมราชาลัย学校から来ました。どうぞよろしくお願いします。
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำสมาธิค่ะ
สมาธิคืออะไร สำหรับคำว่าสมาธินะคะ สมาธิก็คือการที่เราตั้งใจจดจ่อกับการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลายาวนานค่ะ
สำหรับจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ในการทำสมาธิคือการสะสมพลังจิต ถ้าเรามีพลังจิตมากขึ้น ก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของพลังจิตนะคะ ค่ะพลังจิตนะคะจะช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ และและช่วยให้เรานะคะดำรงชีวิตอยู่ในสังคม และช่วยและช่วยให้เรานะคะสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตค่ะ พัฒนาจิตใจมนุษย์ให้สูงขึ้นค่ะ
สำหรับการอิริยาบถทั้งสี่นะคะของการทำสมาธิค่ะคือการยืนเดินนั่งและและนอนนะคะฐานฐานจิตทั้งฐานการวางจิตนะคะคือการวางที่หน้าผากปลายจมูกบริเวณใบหน้าหัวอกเบื้องซ้ายและสะดือค่ะ
เพื่อนๆบางคนนะคะ เวลาทำสมาธิอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พยายามพูดให้กำลังใจตัวเอง หรือลองพูดกับตัวเองว่าทำได้ดีแล้ว อีกแป๊บเดียว หรือว่าพุทโธพุทโธนะคะ บางทีการทำการที่เพื่อนๆพูดอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เพื่อนๆสามารถนั่งสมาธิได้นานมากขึ้นค่ะ
อาริกาโตโกไซมาไซโยนา คาราดากาเก้งกีนีนารุโยนิขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ยุวสาเตรียม กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
大家好，
我叫ยุวลิน
我叫นัชชา
我叫รุ่งรัตนาพร
我是เบญจมราชาลัย学校的学生。
พวกหนูมาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ เพื่อนของหนูชื่อนางสาวยุวลิน และนางสาวณัชชา ส่วนตัวหนูชื่อนางสาวรุ่งรัตนาพรค่ะ
这是ธรรมมงคล庙
ที่นี่คือวัดธรรมมงคลค่ะ
我们来这里坐禅。
พวกเรามาที่วัดธรรมมงคลเพื่อฝึกสมาธิค่ะ
我也喜欢这里，每个人跟我来这里一样。
พวกเราชอบที่นี่จึงขอเชิญชวนทุกคนมาฝึกสมาธิที่วัดธรรมมงคลแห่งนี้ค่ะ
欢迎大家，再见，身体健康 ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ยุวสาเตรียม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
Ça me fait comme le mot apprend la religion très facile à nous. Il est facile à pratiquer la méditation par moi-même. On est jeune qui apprend la religion bien.
สวัสดีค่ะ พวกหนูนะคะ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ นี่คือเพื่อนของหนูนางสาววรินดาเปี่ยมเจริญ และหนูนางสาวแพรพันธ์เหมราชค่ะ ที่นี่นะคะคือศูนย์ฝึกสมาธิณวัดธรรมมงคลค่ะ พวกเรานะคะได้ฝึกสมาธิและปฏิบัติธรรมกันมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราสามารถนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมเองได้แล้วค่ะ พระอาจารย์นะคะได้สอนหลักธรรมพื้นฐานอย่างง่ายให้กับเราค่ะ พวกเรานะตอนนี้นะคะ พวกเราเป็นเด็กนักเรียนที่สามารถฝึกได้ด้วยตนเองแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ศึกษาและเยี่ยมชมวัดนะคะ ดิฉันก็สิ่งที่ประทับใจก็คือพระหยกและเจ้าแม่กวนอิมหยกค่ะ โดยทำมาจากหยกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โดยมาจากแคนาดานะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ประทับใจ ก็คือการนั่งสมาธิค่ะทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจสงบร่มเย็นค่ะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ประทับใจมากก็คือเอ่อคณะพระอาจารย์วิทยากรแล้วก็คณะผู้ดูแลทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเราทุกคนค่ะ ในการสร้างกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้มากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ดิฉันตัวแทนของคณะครูโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านได้สร้าง แหล่งเรียนรู้ในการส่งเสริมการสร้างสมาธิให้กับเยาวชน โรงเรียนเบญจมราชาลัยมีนโยบายในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน จึงจัดโครงการ ฝึกอบรมปฏิบัติธรรมและทำสมาธิและได้นำนักเรียนมาที่วัดธรรมมงคลทุกปี นักเรียนได้รับความรู้จากท่านวิทยากรทุกรูปเป็นอย่างดี ในการนี้จะให้คุณครูอัจนีพรพูดถึงรายละเอียดที่นักเรียนได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมมงคลค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ เจ้าค่ะ ดิฉัน อาจารย์อัชนีพรเติมประยูร ในฐานะหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จะได้ขอกราบรายงานกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ เนื่องจากว่า นักเรียนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ของโรงเรียนเบญจมราชาลัยนั้น มีพื้นฐานสมาธินั้น ไม่เท่าเทียมกัน ประกอบกับทางโรงเรียนนั้น ได้ส่งนักเรียนเข้ามาอบรมที่นี่เป็นประจำทุกปี และก็ได้เห็นความพระเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้จัดหลักสูตร ยุวสาสมาธิ นะคะ ซึ่งในการ ในหลักสูตรยุวสาสมาธินั้น เน้นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทางระดับนั้นได้มองเห็นว่าถ้านักเรียนได้มีการฝึกอบรมทางด้านสมาธิ ได้รู้ถึง จิตของตัวเอง มีพื้นฐานสมาธิที่ดี จะช่วยในการพัฒนาจิตใจให้เป็นคนดี รู้จิตใจของตนเอง สามารถแก้ไขปัญหาชีวิต ในการศึกษาหลักสูตรยุวสาสมาธิในครั้งนี้ ดิฉันได้เห็น คณะ อาจารย์ได้มีการอบรมนักเรียนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ในการภาคปฏิบัติอย่างเช่น การเดินจงกรม การสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น การทำบุญใส่บาตรเป็นต้น อีกทั้งการนั่งสมาธิ สำหรับภาคทฤษฎีนั้นนักเรียนนั้นจะได้ทราบจุดประสงค์ของการทำสมาธิ สมาธิกับการเรียน การควบคุมอารมณ์ และก็ได้ทราบถึงประโยชน์ของการมีสมาธิว่าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นการเพื่อเน้นเป็นการสร้างเยาวชนที่ดีต่อไปของประเทศ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน พระอาจารย์ทุกรูป ครูพี่เลี้ยงทุกท่านของสถาบันพลังจิตตานุภาพ อีกทั้งต้องขอกราบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลด้วยในครั้งนี้ที่ทรงมีพระเมตตา ในการที่จัดทำหลักสูตรยุวสาสมาธิด้วยค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าค่ะ
สักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่งสักวันหนึ่งผู้คนที่หลากหลายสักวันหนึ่งทั้งหญิงและชายจะทำสมาธิมากมายเต็มแผ่นดินก็ขอสวัสดีผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ทุกท่านตอนนี้เรากำลังอยู่ที่วัดธรรมมงคลสถาบันพลังจิตตานุภาพอยู่ที่ศูนย์วิริยานุภาพซึ่งก็ตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาก็ได้มีคณะยุวสาสมาธิโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มาอบรมที่วัดธรรมมงคลในหลักสูตรที่ว่าด้วยยุวสาสมาธิคำว่ายุวสาสมาธิก็คือสมาธิสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งปัจจุบันนี้สมาธิก็มีบทบาทต่อทุกๆชนชั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นั้นครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าสมาธิคือทุกอย่างของชีวิตเพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาธิแล้วไม่จะเป็นเรื่องของการเล่าการเรียนการทำอะไรต่างๆก็จะไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันสำหรับเด็กที่เข้ามาอบรมนั้นเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าทำไมเด็กต้องทำสมาธิเพราะว่าในวัยนี้ก็เป็นวัยที่จะต้องมีเครื่องอยู่เครื่องอยู่คืออะไรถ้าเขาไม่ได้ทำสมาธิก็ไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นหลากหลายพวกยาเสพติดอะไรต่างๆฉะนั้นถ้าเรามีเครื่องอยู่ก็คือคุณธรรมคุณธรรมซึ่งสร้างขึ้นด้วยการมีสมาธิก็จะทำให้เขามีที่อยู่แล้วยังได้เพิ่มพูนกำลังจิตทำให้มันสมองผ่องใสทำให้การเล่าการเรียนแล้วก็เป็นเด็กที่มีวรรณะผุดผ่องใสคือหมายความว่าไม่เครียดปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเดินไปที่ไหนเด็กก็มีแต่ก้มหน้าก้มตาเรียนเครียดก็เอาเรื่องเครียดไปลงในที่ต่างๆเพราะว่าไม่มีวิธีระบายความเครียดเคลียร์สมองเช่นเดียวกันเมื่อทำสมาธิเราก็จะได้มีการเคลียร์สมองมันสมองก็จะได้ผ่องใสหน้าตาก็จะดีสมวัยอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสำหรับทุกท่านที่ได้มีส่วนช่วยในหลักสูตรนี้ที่ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นพระวิทยากรทุกรูปนะครับซึ่งก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการทำงานให้รุ่ร่วงไปฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ลาเอ๋ยลาทีเท่านี้ก่อน จำเอ๋ยจำจรอาวรหา จากเอ๋ยจากทีใช่จากลา พบวันพบกันใหม่วันหน้า ถ้านิมนต์เจริญพร
ยุวสา
สมาธิ
สมาธิ
สำหรับ
เยาวชน
เย้
กดไลค์